ญาญ่าขอพูดตรงๆจากใจหลังเห็นชุดว่าที่เจ้าสาว คิมเบอร์ลี่บอกเลยว่า บอกเลยว่างานแต่งของคู่รักซุปตาร์ คิมเบอร์ลี่ หมากปริญ ที่สาวคิมเบอร์ลี่บอกว่าได้ชุดเจ้าสาวครบแล้วห้าชุด แต่หมากยังไม่เห็น รอเซอร์ไพรส์วันแต่งทีเดียวเลยทั้งสองประเทศ เรื่องงานแต่งหมากทุ่มไม่อั้น ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมด งานนี้หลายคนต่างพากันตื่นเต้น รอชมชุดเจ้าสาวแบบปังๆแล้ว ล่าสุดเพื่อนสนิทอย่างญาญ่า อุรัสยา เสปอร์บัน ก็ได้มาเปิดใจผ่านสื่อถึงเรื่องการแต่งงานของคิมเบอร์ลี่ หมาก โดยบอกว่าสวยมาก หนูพูดแค่นี้สวยมากๆ แต่หนูไม่ได้ช่วยเลือกค่ะ หนูบังคับให้เขาเปิดให้ดู ก็เห็นจากรูปค่ะ มันคือเหมือนในความฝันของเขา ทุกอย่างใช่หมดเลย สวยมากๆ แต่หนูยังไม่เห็นทุกชุด แต่ชุดที่เห็นคือสวยมากๆ